เขาเข้าใจค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวชีออยชีออยเอาชีปุ๊กอยู่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวชีปุ๊กเปิด
เออได้ได้ลองดูสิเดี๋ยวฝีมือชีปุ๊กชีออยเดี๋ยวชีอ้อมมาออกมาดูสิ
ขอบคุณคุณหมอนิเวศค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเอาไอออยก็ได้เพราะออยออยฟังมาตลอดปุ๊กมาออยออยออย ออยเข้าใจประเด็น ลองละเอียดที่ตรงนี้สิ เพราะว่ามันจะเหมือนกับที่พูดวันที่หมอมาเนี่ยที่คณะหมอมาเลยเนี่ยก็เข้าใจตรงเนี้ย
กราบ
จะเอาจะทำยังไงคือต้องการที่จะ เข้าใจหลักเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยมันตายแน่นอนทุกคนก็เข้าใจเนาะขันธ์ห้าเนี่ยเน่าใครก็พูดเข้าใจง่าย แต่มันมีตัวในตัวเนี่ยมันเหลืออยู่เนี่ยแล้วทำยังไงจะไม่ให้ตัวในมันเหลือ ได้ตัวในมันคืออะไรมันทำไมไม่ใช่ สงสัยว่าเอ้าก็เอาวิชามันก็เป็นสังขารเกิดดับแต่เมื่อขันธ์ห้าก็เป็นสังขารเกิดดับแต่ไม่ สังขารของขันธ์ห้าเกิดดับทำไมอวิชชาไม่ดับไปด้วยมันทำไมไอ้ตัวยังมีตัวอวิชชาเหลืออีกไอ้ตัวอวิชชามันคืออะไร แล้วทำไมไม่ดับไปพร้อมขันธ์ห้า เนี่ยแล้ววิธีจะทำไงมันไม่ให้ตัวขันธ์ห้า มันดับมันมันมันเหลือมันไม่เหลือตั้งแต่ตอนไม่มีตั้งแต่ตอนตอนนี้เลยหรือว่ามันไปดับตอนตาย ไอ้ตัวในอ่ะ มันเป็นยังไงมันไม่มีมาแต่แรกมันไม่มีในปัจจุบันหรือว่ามันต้องไปดับตอน ตอนเราตายแล้วแต่ตายมันก็ตายแต่ ตายแต่ขันธ์ห้าแต่ถ้าไม่เข้าใจไอ้ตัวในออกมาอีกเขาลากเอาไปอีก ตอนนี้ไม่ต้องการให้มีตัวในเหลือให้เขาลากเอาไปจะทำยังไงอ่ะตัวเนี้ยต้องก็จะเห็นยังไงรู้ยังไงก็จะยังไงเอาให้ละเอียดดูสิอ่ะ
ขอบคุณคุณหลวงตา
ถูกใจไหมเนี่ยประเด็นน่ะ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะหลวงตา
เอออ่าไหนเดินได้ลองเดินได้ฝีมือเยอะเอาไปชี้ออย
กราบขอโอกาสหลวงตาค่ะกราบขอโอกาสพี่อ้อยนะคะกราบขอโอกาสทุกท่านนะคะ คือ จริงๆอะค่ะพี่อ้อย คือเหมือนปกติเนี่ยพอเราฟังปุ๊บเนี่ยเราอะจะเหมือนเรามีทฤษฎีหนึ่งกอง แล้วก็ชีวิตจริงของเราอีกหนึ่งกอง คือพวกเราอะเข้าใจหมดว่าอ๋อเอออันนี้สังขารอันนี้วิสังขารอันนี้อวิชชา อันนี้ธาตุรู้ พวกเราฟังมาเราเข้าใจหมด แล้วเราก็เข้าใจด้วยว่าสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อ่ะคือไม่มีตัวเรา แต่ปัญหาก็คือว่า เราเอามาใช้ในชีวิตจริงไม่ได้ พอมันเกิดขึ้นจริง ในชีวิตเรา มันเหมือน มันแยกกัน จริงๆถามว่าความรู้ความเข้าใจสำคัญไหมสำคัญมากเลยค่ะ แต่ทำยังไง ให้ในชีวิตจริงของเราเนี่ย เป็นอย่างที่เข้าใจหรือว่าเป็นอย่างที่สัจธรรมความจริงเป็นแบบนั้น เวลาเราใช้ชีวิตอะค่ะพี่อ้อย คือเหมือน ออยอยากจะบอกว่า มันมันคือความจริงในขณะนี้ของพี่อ้อยของออยแล้วก็ของทุกคนเลยที่มันเกิดขึ้นเลยนะตอนนี้อะค่ะพี่อ้อย คือ ขณะเนี้ยที่พี่อ้อยกำลังคิดกำลังพูด กำลังตึกกำลังตรองทั้งหมดเนี้ย คือสังขารปรุงแต่ง อันเนี้ยค่ะคือความจริง และสัจธรรมความจริงของพระพุทธเจ้าคืออะไร ไม่มีตัวเรา ถ้าแบบนี้ทุกขณะที่เกิดขึ้นนี้ ใช่ตัวพี่อ้อยไหมคะ ใช่ตัวเราไหม
มันปรุงแต่งเองใช่ไหมคะ ถ้ามันปรุงแต่งเองก็ก็คือมันก็ไม่ใช่เรา คุณแม่ออยกำลังจะบอกว่าในเมื่อมันไม่ใช่เราก็ ตัวในมันก็คือไม่ใช่เราอย่างนั้นใช่ไหมคะหรือว่าไงคะ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยพอแบบนี้เนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่าธรรมชาติจริงๆอ่ะเป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงๆและธรรมชาติจริงๆอ่ะก็คือมีธรรมชาติที่เกิดดับเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับแบบนี้ ทีนี้พี่อ้อยบอกว่า แล้วตัวในก็คือไม่มีสิ ตัวในที่พี่อ้อยรู้สึกว่าเป็นตัวพี่อ้อยอ่ะ ถ้าอ้อยจะบอกว่าความจริงอ่ะ มันคือสิ่งที่พี่อ้อยคิดขึ้นมาณขณะนี้ว่าตัวในของพี่อ้อยก็ไม่มีสิ ถ้าอ้อยจะบอกว่ามันคือสังขารปรุงแต่ง
หมายถึงว่าตัวในก็คือสังขารปรุงแต่งอยู่ดีอย่างนั้นใช่ไหมคะคุณแม่ออยจะบอกอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือ พี่อ้อยอ้อยขอทวนนิดนึงนะคะว่าสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้มา ท่านบอกว่าไม่มีตัวเรา ไม่มีตัวพี่อ้อย ไม่มีตัวเราไม่มีตัวทุกคนจริงๆ พอเราดำเนินชีวิตอย่างตอนนี้นะคะพี่อ้อย เรามีความคิดนึกตึกตองเราคุยกันเราใช้อันนี้คือฝั่งสังขารปรุงแต่งใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย พอและพอพอเราใช้ชีวิตเนี่ยพอเราพูดถึงว่า เฮ้ยเรามีตัวใน ตัวในที่พี่อ้อยยืนยันว่ามีตัวในอ่ะ ที่พี่อ้อยรู้สึกว่าเป็นตัวพี่อ้อยจริงๆอะค่ะ จริงๆมันมีจริงไหมคะพี่อ้อย
คือถ้าเอาความรู้สึกอะมันเหมือนมันมีอะค่ะแต่ว่าถ้าพอเราพอเราไปแยกเป็นส่วนๆอย่างเช่นว่าเอ๊ะส่วนนี้สังขารแบบการเกิดดับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สุขทุกข์หรือว่าสัญญาที่มัน นึกขึ้นมาหรือว่าสังขารปรุงแต่งอะค่ะเราก็รู้ว่ามันเกิดแล้วมันก็ดับมันเกิดมันก็ดับแต่ว่าพอเราพอพอพูดภาพรวมปั๊บเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันมีขึ้นมาค่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่ายังไงของมันนะเนี่ยมันถึงไม่ยอมที่จะแบบยอมรับว่ามันยังไงมันก็คือทั้งหมดมันต้องเกิดดับอยู่ข้างในแต่พอแยกแล้วมันใช่อะค่ะว่ามันเกิดแล้วมันต้องดับมันไม่มีแต่พอมันรวมแล้วมันกลายเป็นแบบ ใช่ขึ้นมาอีกมีขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบไม่ ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเราเอา เราเอาตัวเราไปทำให้ ไปทำลาย หรือว่าไปหาความไม่มีเป็นไปได้ไหมคะ
คืออย่างนั้นนะคือไม่ไม่ได้ค่ะแต่ที่บอกว่าเราอยากแบบว่าคือมันยังมีตัวตนไม่รู้จะทำยังไงหมายความว่าเราก็หมายความว่าทางเดินของเราค่ะว่าเราจะยังไงต่อเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ในสถานะที่ว่าเรายังเข้าใจแค่ว่าตัวย่อยๆย่อยๆเนี่ยเออเรารู้ว่ามันเกิดดับนะแต่ว่าไอ้ตัวรวมปั๊บเนี่ยมัน มันใจมันยังไม่ยอมรับว่าเอ้ยมันก็อันนี้แหละ ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าพี่อ้อยเอา เอาของที่ไม่มีอยู่จริง ไปทำให้ยอมรับ
ถ้าไม่มีอยู่จริงแล้วไปยอมให้ยอมรับว่ามีอยู่จริงอันนั้นก็คือ มันมันก็คงมันก็ไม่ได้มันก็ทุกข์แน่นอนนะคะแต่ว่า แต่ว่าในขณะตรงเนี้ย เราจะยังไงที่จะให้จิตเรามันยอมรับว่ามันมันเป็นอย่างนี้ได้นะคะ นอกจากการแบบดูดูจนดูจนแบบ มันยอม
คือขณะนี้โยมเนี่ย โยมอ้อยก็ ฟังเข้าใจหมดแล้วแหละแต่มันยังคิดว่ามีตัวตนอยู่จริงจะทำยังไง คือในทฤษฎีเข้าใจหมด แต่ตอนนี้มันยึดจริง เออมันยึดว่าในตัวเราเนี่ยมันมีตัวเราอยู่จริงมันยึดจริงไงไอ้ฟังเข้าใจทุกคนก็ฟังเข้าใจแต่มันยึดจริงจะทำยังไงจะเข้าใจยังไงจะมันเข้าใจผิดยังไงต้องเปลี่ยนเขาเข้าใจยังไงอ่า เอาไหนลองดูสิเอาเอาเอาปุ๊บเอาเอาเอาอ้อมดูสิ เอาให้มันลงให้ได้อะอ่าแต่ละคนดูสิดูฝีมือสิ
หลวงตาคะขออนุญาตถามขั้นขั้นนิดนึงนะคะว่าที่หลวงตาบอกว่ามันเหมือนจิตเราก็ไปอยู่ในบ้านแล้วเราแบบไม่ไม่กล้าออกจากบ้านเพราะกลัวแบบนั้น
เออเออเออ ก็คือเรายึดไปเป็นตัวตนนี่แหละไอ้ตัวในไอ้ตัวใน
คือยึดยึดเป็นตัวตนใช่ไหมคะ
ไอ้ตัวในที่เรายึดเป็นตัวเป็นตนไว้คือเอาตัวเราไปฝังไว้ในในความรู้สึกที่มันสบาย
ค่ะ
เรารู้สึกที่ปลอดภัย
จริงๆเราแสดงว่าเรากลัวที่จะออกไปข้างนอก
ใช่ที่เรามีความรู้สึกว่าเราอ่ะมันมันมิ มันกลัวด้วยที่จะ ที่จะไม่มีอะไรเป็นเครื่องไม่มีตัวเราเป็นตัวตั้งแล้วเราก็จะต้องหาอะไรเป็นเครื่องอยู่ให้ให้ให้กับใจ ให้อยู่กับให้ตัวเราให้อยู่ให้กับใจของเรา แล้วเราก็
ค่ะ
รู้ว่าเราอะยังไม่นิพพาน เราเนี่ยยังยังอยากที่จะไปนิพพาน แต่เราเนี่ยยังรู้สึกว่าเราอะ ไอ้ที่เราอยู่เนี่ย มันยังไม่ใช่นิพพานแล้วมันกลายเป็นไว้ตรงนี้ที่อยู่เนี่ย เราก็อยู่ด้วยสบายแหละตรงเนี้ยแต่เราก็ยังทุกข์อยู่ในที่นี้เพราะว่าเราเราปรารถนาความสุขอยู่ข้างหน้านู่น คือนิพพานข้างนอกนู่น
แล้วแล้วจิตจริงๆมันกลัวกลัวอะไรที่จะไม่ไม่ยอมออกจากตรงนั้นคะหลวงตา
ก็โดยธรรมชาติของจิตเนี่ยมันยึดเป็นตัวเป็นตนมันก็หาความปลอดภัยให้มันตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ภพชาติแรกเลย
ค่ะ
พอมันยึดเป็นตัวเป็นตนปุ๊บมันก็มีความกลัวขึ้นมาเลยโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
คือกลัวมันจะไม่ปลอดภัยมันก็หา เอาวิชามาหุ้มมันไว้
อ๋อ
ยึดเป็นตัวเป็นตนไว้
ค่ะ
อะไรก็ตามที่มันที่พุทธเจ้าตรัสว่ามันเสพครั้งแรกที่มันป้องกันไว้ก็คือ ปิติที่อยู่ในแสงสว่างเหมือนดวงดาวพอเกิดมาครั้งแรกจิตดวงแรกจิตวิญญาณดวงแรกก็เกิดมาที่ชั้นอภัสราพรหม เป็นแสงสว่างของดวงดาวแล้วมันก็เอาเตียห่อหุ้มมันไว้
ค่ะ
มันเสพมันเสพปิติป้องกันมันไว้เลยเสพเป็นอาหารไว้เลยเป็นอาหารของใจ
อ๋อค่ะ ค่ะจนกว่าตรงนี้เนี่ยต้องต้องเข้าใจ แล้วก็ยอมรับมันถึงด้วยใจยอมรับมัน
เข้าใจได้ใจยอมรับว่าทั้งไอ้ไอ้ที่เราไปเสพอะไรหาหาหาห้องเกาะไว้เนี่ยแล้วก็มีตัวเรายึดเป็นเราเป็นตัวเราหรือจิตของเราจิตของเราคือมันยึดมันไม่ได้ว่าแยกแยก แยกไอ้จิตไปนี่นะ แล้วก็มีตัวเรา ไปยึดจิตไปของเราหรือยึดใจหรือหรือวิญญาณไปของเรานะ
ค่ะ
คือ มันไอ้เนี่ยไอ้ตัวตัวดวงดาวนี่เนี่ยที่เกิดเป็นชั้นอภัสราพรหมแรกเลยดวงแรกเลยเนี่ยมันยึดว่าเนี่ยเนี่ยนี่คือเรา ดาวนี่เลยคือเราไม่ใช่ว่าเรากับดาวที่คนละอันกันเรานี่เลยดาวนี่คือเราไอ้ดาวนี่เนี่ยแสงสว่างนี่คือเรา
ค่ะ
เราดาวนี่คือเราหรือเราเนี่ยคือดาวนี่เราคือดาวนี้หรือดาวเนี่ยคือจิตหรือใจ ของเราหรือผู้รู้ของเราหรือเราเป็นผู้รู้ดาวนั่นก็คือผู้รู้นี่แน่ ผู้ที่รู้อะไรนั่นที่รู้นั่นรู้นี่รู้นั่นเนี่ยแต่ก็คือนี่แน่ก็คือจิตหรือผู้รู้นี่แน่ก็คือเราเลยเราเนี่ยคือผู้รู้ผู้รู้นี่คือเราหรือเป็นจิตหรือใจของเราหรือผู้รู้นี่เป็นของเรา
ผู้ผู้รู้หลวงตาหมายถึงว่าเป็นวิญญาณ
เป็นความจริงเป็นสังขารเกิดดับ
ธาตุเป็นวิญญาณธาตุเป็นเป็นวิญญาณธาตุใช่ไหมคะ
นะ ก็คือวิญญาณธาตุวิญญาณธาตุแล้วก็มีมีมียึดยินวิญญาณธาตุเป็นตัวเราเป็นของเรา
ยึดยึดไปเลย ยึดยึดไปเลย
คือมัน ในธรรมชาติเนี่ย มันเกิดมาเหมือนกับเป็นแสงสว่างอย่างเดียวนะยังไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะไรนั้นนะเป็นวิญญาณดวงแรกขึ้นมาในธรรมชาติมันก็เป็นแค่แสงสว่าง
ค่ะ
แต่ในแสงสว่างเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่ไม่เคลื่อนที่และส่วนที่เคลื่อนที่ ไอ้ส่วนที่ไม่เคลื่อนที่เปรียบเหมือนเป็น มันเป็นความไม่มีอะไรเป็นความที่ไม่มีอะไรปรากฏเหมือนกับเป็นความว่างธรรมชาติเนี่ย และไอ้ส่วนที่เคลื่อนที่เนี่ยเป็นพลังงาน ไอ้แต่พลังงานเนี่ยมันไปไปมันไม่มันไม่ได้เข้าใจว่าไอ้ธรรมชาติแท้ของมันคือธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนที่แต่มันมามายึดเอาไอ้ธรรมชาติที่เคลื่อนที่เนี่ย เป็นเรา เป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราแต่นี่จะพูดเป็นภาษาไทยนะแต่ถ้าอย่างเป็นภาษาของของเดซรีเขาก็อาจจะพูดว่าเราของเราเนี่ยมันจะพูดภาษาอะไรกับของของเนเธอร์แลนด์เนี่ย ก็คือเขาก็จะเป็นพูดภาษาหนึ่งแต่ก็คือ กูเลยที่จะเป็นอะไรเรากูฉันมาไออะไรก็แล้วแต่กันคือเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเอาไอ้ส่วนที่ที่ปรุงเนี่ยมาคิดปรุงได้แต่ธรรมชาติเดิมมันปรุงไม่ได้ไงมันยึดตัวมันเองไม่ได้แต่เราไม่เข้าใจสักทีตรงนี้ว่า เหมือนกับว่า คล้ายๆเราเราสมมุติเรียกชื่อเราอะนะมันมีอยู่สองส่วนคือไอ้ธรรมชาติที่มันปรุงอะที่มันมันเป็นเคลื่อนที่พลังงานที่เคลื่อนที่ได้อยู่ในธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนที่ได้เนี่ย คือไอ้ธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนที่ได้เนี่ยมันปรุงไม่ได้มันเลยยึดไม่ได้มันได้แต่รู้อย่างเดียวเป็นธาตุรู้มันได้แต่รู้มันมันยึดไม่ได้แต่ไอ้ธรรมชาติที่ปรุงเนี่ยมันปรุงยึดได้ มันยึดมันยึดไอ้ที่ปรุงแต่งเนี่ยเป็นเรา หรือเมื่อเข้าใจว่าเอาธรรมชาติที่เราเดิมที่คือความไม่มีมันก็จะไอ้ความปีปรุงที่มีเนี่ยไปยึดความไม่มีอีก พยายามจะหาทางว่าทำไงให้ให้ให้เราไปเป็นความไม่มีไม่มีตัวเราทำไงเราจะไปเป็นความไม่มีตัวเราแต่ตอนนี้เราเรามายึดฝั่งที่มีคือจะเป็นสังขารที่หมุนวนอยู่ในความมีเรามายึดฝั่งที่มีว่าก็เรามีตัวเราอยู่นี่ไงเรามีตัวเราอยู่นี่ไงแล้วเราจะทำไงเราจะไปเป็นความไม่มี เลยเราก็มาเล่นอยู่ในฝั่งที่เป็นความไอ้ไอ้ความมีที่หมุนอยู่ในความไอ้ความไม่มีเหมือนเหมือนใจกลางใจใจใจก็คือใจกลางฝ่ามืออย่างเงี้ยใจเหมือนไอ้อะไรนะใจใจกระหล่ำปีอ่ะใจดอกกระหล่ำปีใจกลางดอกบัวมันมันเป็นความไม่มีเขาถึงเรียกว่าใจ ภาษาไทยเลยเรียกว่าใจเพราะว่ามันคือส่วนที่อยู่ใจกลางดอกบัวใจกลางไอ้ไอ้ดอกกระหล่ำปีอ่ะคือมันไม่มีอ่ะพอไปเอากีบออกหมดอ่ะมันก็เลยว่างหมดเลยเขาเลยเรียกว่าดอกบัวบานตอนตรัสรู้เขาเรียกดอกบัวบานเปรียบเทียบเป็นดอกบัวบานคือใจกลางมันคือไม่มีอะไรเลยเนี่ย แต่ด้วยความไม่รู้อ่ะมันก็เล่นกับเปลือกอยู่แน่ไอ้เปลือกกีบดอกที่มาหุ้มไว้ มันหุ้มไว้เลยกลายเป็นดอกบัวตูมเพราะว่ามันมามาหลงอยู่ตรงไอ้กีบดอกที่บังเอาไว้เนี่ย แต่เมื่อไหร่เนี่ยกลายเป็นดอกบัวบานอ่ะมันก็กลายเป็นใจเนี่ยเป็นความไม่มีอะไรไอ้นั่นน่ะคือไอ้นั่นคือความ ความพ้นทุกข์ต้องปวงแต่เนี่ยมันไปเล่นอยู่กับความมีคือมีมันเกิดมาพร้อมกับกีบดอกเลยไงคือ ไอ้ธรรมชาติเนี่ยมันเกิดมาในจักรวาลเนี่ยจิตวิญญาณดวงแรกเกิดในจักรวาลเนี่ยมันไม่มีดอกดอกบัวดอกใดอ่ะที่เกิดปุ๊บบาน มันต้องเกิดเป็นดอกบัวตูมก่อนเนี่ยคืออวิชชาก่อน พอเกิดปุ๊บเป็นดอกดอกบัวตูมเป็นอวิชชาก่อนแล้วมันบานที่หลัง นี่คือธรรมชาติตอนทางนี้เรามีหลายคนถามว่าเอางั้นเราไม่เกิดมาฉลาดเลยในแรกเลย เราเกิดมาปุ๊บฉลาดเลยบานเลยจะเป็นไปได้ไหมเกิดดอกบัวโผล่ปุ๊บบานเลย มันกลายเป็นใจกลางเลยใจกลางดอกบัวมันว่างไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเกิดมามันหุบไว้ ไอ้หุบไว้นี่คืออวิชชาแต่มันหุบว่า มันหุบใจที่เป็นความว่างไว้ใจกลางอ่ะที่ใจเดิมอ่ะมันมันหุบถูกหุ้มเอาไว้ด้วยอวิชชาคือกลีบดอก จนกว่ามันจะบานพอบานปุ๊บ เนี่ยดอกบัวบานดอกบัวบานเขาเทียบดอกบัวบานพอตรัสรู้เป็นดอกบัวบานมันก็เลยกลายเป็นใจกลางใจกลางที่มันว่างเปล่าอันนั้นเนี่ยมันปรุงยึดถือไม่ได้ปรุงพยายามปล่อยวางก็ไม่ได้ปรุงเป็นตัวตนตัวตนก็ไม่ได้ไอ้ส่วนปรุงได้มันเอากลีบดอกที่มันหุ้มมามาปรุง เอามาบังบังความจริงไว้ว่าไอ้ในในในท่ามกลางที่มันปรุงหุ้มไว้เนี่ยมันมีความว่างอยู่ เป็นความไม่มีอะไรอยู่เป็นความปรุงไม่ได้ แต่นี่พอเราจะพยายามเอาความปรุงเนี่ยจะทำให้เราเป็นความไม่มีตอนนี้เราเป็นความมีไง เราจะเป็นความไม่มีได้ไงตอนนี้เราเป็นความมีตัวตนอยู่นะตัวในเรามีตัวตนแล้วเราจะเป็นความไม่มีไงเราก็เท่ากับไอ้เอากลีบดอกเนี่ยมาปรุงเพื่อจะไปเป็นไอ้ ความว่างใจกลางดอกบัวปรุงยังไงอ่ะมันก็ปรุงไม่ได้เพราะว่าไอ้ใจกลางความว่างมันก็เป็นความว่างไอ้กลีบดอกก็เป็นกลีบดอก จนกว่ากลีบดอกมันจะบานแต่กลีบดอกบานก็มันก็ไม่ใช่กลายเป็นกลีบดอกกลายไปเป็นความว่างแต่กลีบดอกเป็นกลีบดอกไปเพียงแต่ว่ากลีบดอกมันบานมันเปิดเผยความจริงออกมา หายโง่สิ้นอวิชชาเอ้าธรรมชาติเดิมมันมีอีกนะว่ามันเลยสิ่งที่ปรุงความคิดเป็นตัวเราเนี่ย มันมันเลยกลีบดอกเข้าไปข้างในอีกมันเป็นความไม่มีอะไรเลยเป็นความว่างหนึ่งเดียวกับธรรมชาติจักรวาลเพราะกลีบดอกมันบานออกมาแล้วเนี่ยไอ้ความว่างใจกลางดอกบัวกลางใจเราเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งเดียวกับความว่างในจักรวาลมันไม่ได้แตกต่างกันระหว่างความว่างในใจของพุทธเจ้าในปัจเจกพุทธเจ้าในสาวกและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในเรานี่ก็มันไม่เป็นความว่างเดียวกันแต่ เราและปุถุชนทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายมันมันมันเกิดมาพร้อมกับกลีบดอกมันหุ้มไว้ไอ้ตัวสังขารปรุงแต่งเนี่ยมันมาปรุงหุ้มไว้เป็นกลีบดอกบัวมันไม่บานทีพอบานปุ๊บใจเดิมมันเนี่ย ใจเดิมในดอกบัวเนี่ยใจใจเราทุกคนเนี่ยก็คือใจในใจกลางดอกบัวคือว่างเปล่า มันก็เป็นใจกลางดอกบัวเดียวพุทธเจ้าปัจเจกเจ้านั้นสาวกเหมือนกันเนี่ยแต่มันยังไม่บานสักทีไง แต่พอเราอยากให้มันบานมันกลายเป็นกลีบดอก พอเราอยากให้มันเป็นดอกบัวบานมันกลายเป็นกลีบดอกกลายเป็นตูมอยู่นั่นแน่เพราะว่าใจกลางดอกบัวมันปรุงไม่ได้ว่าเราอยากเป็นบัวบานเราอยากเป็นบัวบานมันปรุงไม่ได้มันบานอยู่แล้วธรรมชาติเดิมมันบานของมันอยู่แล้วอยู่ในนั้นน่ะมันมันเป็นมันเป็นความไม่มีอะไรอยู่ในบุตรโดยดอกตูมอยู่แล้วแต่เราไม่เข้าใจสักทีขณะที่มันยังเป็นอวิชชาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใจกลางดอกบัวเนี่ยที่มันเป็นความว่างหายไปมันก็ยังเป็นมันเป็นของมันอยู่แล้วแต่เราไม่รู้จักมันสักทีไม่เข้าใจมันสักทีว่าไอ้ที่ปรุงเป็นความปรุงเป็นกลีบดอกแต่ไอ้ที่ความไม่อาจปรุงแต่งได้มันอยู่ในกลีบดอกที่ความปรุงนี่แน่ แต่เราอะจะเอาความปรุงแต่งเนี่ยไปเป็นความไม่ปรุงแต่งเราจะเอาความปรุงแต่งความมีตัวตนไปเป็นความไม่มีตัวตนความมีตัวตนเป็นความไม่มีตัวตนแต่เราเห็นแต่ว่าไอ้ความมีตัวตนเนี่ยมันเป็นความไม่มันก็เป็นความไม่เที่ยงอ่ะ มันเป็นความไม่เที่ยงไม่ต้องไปยุ่งกับมันว่าเอาความที่ปรุงเป็นตัวตนเนี่ยไปเป็นความไม่มีตัวตน เพราะว่าเห็นว่าไอ้ความไม่มีตัวตนมันมีของมันอยู่แล้วแต่ไอ้ความมีตัวตนมันกลีบดอก ปิ้งไม่ปิ้งยังไม่ปิ้ง <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว อะเกือบแล้ว หมอเข้าใจไหมเนี่ยที่หลวงตาพูดเนี่ยอ่ะลองให้ให้ให้หมอทรงเองพูดเองดูสิดูสิสามีกับภรรยาช่วยกันดูสิ
คือ เอาคุณแม่ก่อนไหมครับ คุณแม่ก่อนไหมโอเค คือคือของผมเนี่ยผมไม่ไม่ ไม่แจกแจงรายละเอียดแบบแบบให้มันวุ่นวาย นึกออกไหมครับนะผมไม่สนหรอกครับว่าสังขารเป็นยังไงวิสังขารเป็นยังไงอะไรไม่ไม่สนใจอะสนใจแต่ว่า เมื่อเมื่อผม มันประกอบด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้าซึ่งมันไม่ใช่ของผมอะมันเป็นของโลกเขาจริงๆ แล้วผมจะไปยุ่งอะไรกับมันอีกล่ะ นึกออกไหมครับนึกออกไหมครับหมายว่า เมื่อ เมื่อเมื่อมันไม่ใช่ของผมแล้วผมจะเอาอะไรไป ก็มันไม่ใช่ของผมอะ ผมถ้าผมเอาอะไรไปผมเสือกนะ นึกออกไหมฮะนึกออกไหมผมไปยุ่งอะไรกับเขาอะ ธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติงั้นอะไรก็เป็นธรรมชาติทุกอย่างก็เป็นงั้นมันอยู่แล้วแล้วผมจะไปยุ่งอะไรอะ แค่นั้นนะครับนี่คือผมก็บอกเขาเหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็มือเออ
เพราะว่าอย่างอย่างหมอมันก็เหมือนพูดแบบพูดรวบแบบเดียวกับไอ้ ไอ้นั่นน่ะเจโยมอนเนี่ยโยมอนไอ้หนูม่อนเมื่อกี้เนี่ยก็พูดแบบเดียวกันเลยว่ามันก็ดับก็ดับไปด้วยกันเนี่ยไม่ไม่เหลือตัวหรอกอันเนี้ยตอนนี้พอดีภรรยาเขาไม่ยอมใจมันไม่ยอมใจไม่ลง ใจไม่ลงมันไม่ลงใจ มันเลยต้องมีรายละเอียด
ใช่เลยค่ะหลวงพ่อเพราะว่าคือเขาจะสรุปอย่างเงี้ยเขาจะบอกทุกวันค่ะเขาจะบอกทุกวันธาตุสี่ขันธ์ห้าไม่ให้ยึด
ใช่ใช่ คือคือสรุปก็ไม่ลงหรอกอย่างเงี้ยสรุปก็ไม่ลง
แต่ว่าไม่ลงเพราะว่าเขา เขาเขาแบบสรุปเลยเพราะว่าเขาเข้าใจของเขาแล้วค่ะ
ใช่ใช่เข้าใจหลวงตาเข้าใจเพราะว่าอย่างเงี้ยสรุปก็ไม่ลงม่อนมันสรุปก็ไม่ลง
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ ลองฝีมือแม่ชีแม่ชีปุ๊กแม่ชีออยดูสิอ่ะอ่ะลองดูสิ เอาเลยอ่ะดูสิดูฝีมือสิ
กราบขอโอกาสหลวงตาค่ะ
อ่ะดูไหมอันนี้แม่ชีอ้อมแม่ชีอบอ้อมแม่ชีอ้อมอ่ะดูสิ
กราบขอโอกาสคุณแม่ชีนะคะกราบขอโอกาสอาจารย์แล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ พี่อ้อยนะคะค่ะ ปัญหาเมื่อกี้ที่นั่งฟังพอดีพอดีเพิ่งเข้ามาปัญหาของพี่อ้อยคือยังรู้สึกว่าไอ้ตัวในมันยังมีอยู่เลยทำยังไงมันก็ยังมี โดยทฤษฎีอะเข้าใจว่ามันไม่มีแต่ถ้าจะถามจริงใจกับตัวเองมันก็ยังมียังมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเมื่อไหร่มันจะหายไปอย่างนี้ถูกไหมคะ เอามาเข้าใจเอาเข้าใจเอาก็รู้สึกเหมือนกันนะคะพี่อ้อย เอ่อ ทีนี้อ้อมเข้าใจว่าพี่อ้อยอ่ะโดยโดยทฤษฎีหรือว่าธรรมที่หลวงตาแสดงอ่ะฟังมาเยอะมากแล้วเข้าใจธรรมทุกอย่างอย่างดีเข้าใจธรรมชาติสองสิ่งเคยฟังมาหมดแล้ว
ค่ะคือเข้าใจอาจจะระดับหนึ่งค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
คือได้ยินมาแล้วรู้แล้วว่าจริงๆอ่ะธรรมชาติมีแค่สองสิ่งสังขารกับวิสังขาร เข้าใจว่าไอ้ข้างในตัวในเนี่ยมันก็สังขารตัวหนึ่งเท่านั้นแหละ เข้าใจโดยทฤษฎีหมดแล้วค่ะแต่ทำไมทำไมมันยังมีตัวนี้อยู่เข้าใจแล้วมันควรจะหายไปใช่ไหมคะอย่างนั้นนะนะอืมทีนี้ถามพี่อ้อยนิดนึง ก่อนหน้าที่จะได้ยินรับรู้คำว่าไอ้ตัวในเนี้ยค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีตัวในไหมคะ
คือ รู้สึกไหมจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ไม่ได้เข้ามาสู่การปฏิบัติธรรมเลยนะคะคือตอนนั้นนะคะก็คิดว่า ถ้าเราตายไปคือยังไม่รู้จักพระนิพพานด้วยตอนนั้นนะคะแต่ก็คิดว่าถ้าเราตายอ่ะคือไอ้ตัวเนี้ยมันก็ต้องต้องต้องถูกเผาทำลายไปแน่นอนแต่เราทำยังไงให้ให้เราอ่ะ ไอ้ไอ้ความจำความรู้สึกนึกคิดอะไรทั้งหมดเนี่ยมันสูญสลายไปด้วยอะค่ะซึ่งมาเทียบกับตอนนี้ก็คือว่าอ๋อเรายังมีเราคิดว่ามีตัวนอกกับตัวในอยู่แสดงว่าเราอะคิดแบบเข้าใจมาตั้งแต่ต้นเลยว่ามันมันมีตัวในซึ่งเราอยากให้มันสลายไปเลยแบบไม่ไม่ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นไม่กลับมาเกิดไม่อะไรทั้งนั้นอีกเลยกับโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แท้ที่จริงแล้วอะค่ะเมื่อเราตายลงอะค่ะขันธ์ห้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรูปกายภายนอกหรือความคิดอารมณ์ความรู้สึกอะค่ะ
ค่ะ
มันหมดหายไปอยู่แล้วค่ะพี่อ้อย มันหายไปอยู่แล้วมันดับสิ้นไปอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่สิ่งที่ยังเหลือค่ะมันคือเพราะว่าความเห็นผิด ความเข้าใจผิด ว่าสิ่งเนี้ย ไอ้ที่อยู่ดีๆอ่ะตอนแรกเราก็ไม่รู้จักมันหรอกตัวในตัวนอกเนี่ยแต่พอมาฟังธรรมแล้วอ่ะพองกหัวเข้าไปรู้สึกอ่ะ อ้าวรู้จักตัวนี้ขึ้นมาทันที แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีหรอกนะ มันคือความเข้าใจผิดอะค่ะ ทั้งที่จริงๆอ่ะจะผงกหัวเข้าไปพี่อ้อยจะรู้สึกเป็นแท่งเป็นก้อน เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรก็ตามที่มันรู้สึกขึ้นมาเองแบบนั้นนะคะ เมื่อตายลงอ่ะมันดับสิ้นหมด ด้วยความเข้าใจถูก เมื่อไหร่ที่เข้าใจถูกอะค่ะว่าพลังงานน่ะหรือสิ่งที่พี่อ้อยรู้สึกว่ามันเป็นตัวตนนั้นนะคะแท้ที่จริงอะมันไม่ใช่ตัวตนจริงๆเพราะพระพุทธเจ้าท่านก็บอกอยู่แล้วว่าตัวแท้จริงตัวเราอะตัวตนน่ะมันไม่มี ไม่ว่าข้างนอกข้างในตรงไหนไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่าเป็นตัวตนเลย แม้พี่อ้อยอาจจะเข้าไปรู้สึกว่ามันยังมีอยู่ก็ตาม นั่นก็ไม่ใช่ นั่นก็เป็นแค่อีกสังขารหนึ่งที่เกิดขึ้นณขณะนั้นตอนนั้น ตอนแรกอะไม่มีแต่พอรับรู้รับฟังมามันก็เลยเหมือนเข้าไปทวนดูแล้วมันก็เลยสังขารก็เลยบอกตัวเองขึ้นมาว่ามันมี แต่พอพี่อ้อยไปทำอย่างอื่นน่ะมันก็หายไป แล้วเดี๋ยวพอไปฟังธรรมอีกทวนเข้าไปดูอีกก็มีอีก อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าต้องถามพี่อ้อยนะระหว่าง ผัดซีอิ๊วกับผัดไทยพี่อ้อยชอบทานอะไรคะ ผัดซีอิ๊ว ลาบหมูกับน้ำตกหมูพี่อ้อยชอบทานอะไรคะ ลาบหมู ดอกกุหลาบกับดอกมะลิพี่อ้อยชอบดอกอะไรคะ ดอกมะลิ ตอนนี้มีตัวตนไหม
ไม่ไม่เห็นนะนะคะว่ามันมีค่ะ
ก็เพราะว่ามันไม่ได้มีจริงๆมันมีแค่ตอนที่เรานึกถึงทวนเข้าไปดูเข้าไปเข้าไปสร้างมันขึ้นมานั่นแหละค่ะ
แต่
ฝรั่งเขาเลยเรียกสังขารว่า mental formation
mental formation
มันคือการก่อร่างจากจิต ด้วยความเข้าใจผิด ว่ามีจริงๆ แท้ที่จริงอะค่ะไม่ว่าพี่อ้อยอาจจะพองกหัวเข้าไปดูมีความรู้สึกข้างในเข้าไปทวนดูว่ามีหรือไม่มีทุกอย่างเป็นสังขารหมด มันคือตัวที่อย่างเมื่อเช้าที่ที่ที่หลวงตาสอนเรื่องไอ้บ้ากับไอ้บ้าขอโทษที่อ้อมพูดคำนี้ไอ้บ้ามันเป็นไอ้บ้าทั้งหมดอะค่ะเพราะมันก็จะพูดมันก็จะพูดจะบ่นจะพากอะไรของมันไปตลอดทวนเข้าไปดูเดี๋ยวก็คิดคิดอย่างอื่นเดี๋ยวก็ดูอย่างอื่นไอ้ตัวนี้ก็หายไปเดี๋ยวพูดเรื่องทำคิดเรื่องทำมันก็มีความกังวลเรื่องนี้ขึ้นมาอีกมันก็เกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับตามการรับรู้ไปแบบนี้ค่ะ แต่ไอ้บ้าที่อยู่ข้างในอะค่ะมันก็คือไอ้บ้าค่ะพี่อ้อยค่ะ เหมือนคนบ้าที่อยู่หน้าบ้านเราในซอยบ้านเราอะ ไม่ว่าคนบ้าเขาจะพูดอะไรอะถ้าเราไม่ได้ไปยึดเรารู้ว่าเขาเป็นบ้าไม่ว่าจะพูดอะไรอะที่มันมีสาระแค่ไหนอะเราก็ไม่ไปเอาเรื่องกับเขา คนบ้านั้นอะจะมาสั่งให้เราทำอะไรอะเราก็ไม่ทำหรอกแล้วเราก็ไม่ถือสาเขาด้วยเพราะเรารู้ว่าเขาอะเป็นบ้า แต่พอมันมาอยู่ข้างในปุ๊บทุกอย่างจริงหมด แท้ที่จริงอ่ะมันก็บ้าเหมือนกัน เพราะว่ามันก็พูดไปตามเรื่องตามราวของมันอย่างนั้นนะคะ เราจะบอกว่าไอ้ที่เรารู้สึกว่ามันมีแบบเป็นตัวเป็นตัวเราจริงๆอ่ะจริงๆมันไม่ได้มีจริงๆค่ะ เพราะสัจธรรมอ่ะมันมี แค่สังขารกับวิสังขารไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวเราไอ้ที่เรียกว่าตัวเราตัวเรามันก็ยังอยู่ในฝั่ง สังขารอยู่ดีมันเป็น mental formation ตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ได้มีค่าไม่ได้แบบเป็นแท่งเป็นอะไรจริงๆที่เราจะต้องกำจัดนะคะมันแค่เห็นถูกตามสัจธรรมว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งเกิดดับสิ่งหนึ่งพอไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเดี๋ยวมันก็ดับ แล้วก็ไม่ต้องไปกำจัดอะไร แค่เห็นถูกตามสัจธรรมเท่านั้นเอง
ดีขึ้น
เข้าใจละ
ดีขึ้นดีขึ้น